ผู้จัดการเผยน้ำหวานบอกเลิกไฮโซแชมป์แล้วค่ะ ก่อนหน้านี้ถูกจับตามองในเรื่องความสัมพันธ์กันหนักมากค่ะสำหรับประเด็นที่ไฮโซแชมป์และดาราสาวอย่างน้ำหวานเดอะเฟสล่าสุดวันที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมานี้ มีทางทีมข่าวสายตรงไปยังผู้จัดการของน้ำหวาน เพื่อเป็นการถามถึงเรื่องคดีความ ส่วนความสัมพันธ์กับแชมป์ทั้งคู่เลิกกันแล้วจริงๆค่ะ โดยน้ำหวานได้บอกว่าเลิกกันไปตั้งแต่วันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้ว ซึ่งอย่างไรก็ตามที่หลายคนทราบข่าวก็ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม ที่สำคัญในช่วงเวลาที่ผ่านมาเหมือนจะมีสัญญาณว่าทั้งสองคนจะยุติความสัมพันธ์กันจริง ๆ แล้วเนื่องจากว่าลบภาพในอินสตาแกรมเกลี้ยงเลยละค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากกันค่ะ